สวัสดีครับ วันนี้เราได้มีโอกาสดีนะครับมาเยี่ยมเมืองราชบุรีนะจังหวัดราชบุรี นะครับวันนี้คือที่จะมาเนี่ยคือจะมาแนะนำร้านวัสดุก่อสร้างในเขต จังหวัดราชบุรีร้านหนึ่งนะครับ ซึ่ง จากอดีตนะครับที่ผมได้เข้ามาคุยเข้ามาสัมผัสเนี่ย ได้มีการแบบเติบโตมากเลย แล้วร้านมีการพัฒนาที่สวยมาก คือถ้าเกิดเราดูในเส้นทางเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่าในราชบุรีเนี่ย ร้านวัสดุก่อสร้างจะเยอะมาก เยอะมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นพวกมูลนันเทศ นี่เราขับรถมาตลอดทางนี่จะเห็นอยู่เลย นะครับ สังเกตว่าร้านนี้นะครับจะมีเรื่องการ ขายสินค้าเกือบ ทุกผลิตภัณฑ์ คือพูดง่ายๆถ้ามาที่เนี่ยครับ เขาสร้างบ้านได้ทั้งหลังเลย คือมาที่เนี่ยบอกทางคนขายครับ สามารถซื้อ วัสดุก่อสร้างไปสร้างบ้านเราได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตกแต่งพวกกระเบื้อง พวกสินค้า DIY มาได้เลย นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทัวร์เราจะพาไปดูในร้านต่างๆ ในร้านนะครับแต่พอในร้านว่า เขามีสินค้าอะไร เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันให้แนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะ เชิญครับ เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณเบนนะเป็นคนพาเราทัวร์ ว่า A-Home ชื่อ A-Home นะครับ ครบครันทันสมัยใส่ใจบริการลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ คุณเบนครับ อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะให้พาทัวร์พาแนะนำหน่อยว่า ถ้าเราจะมาซื้อสินค้าเราจะสร้างบ้านหลังหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับ เราจะมาเราติดต่อเนี่ยร้านของ A-Home เนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวเราดูอะไรก่อนดีไหมดูพวกหน้าร้านก่อนไหม
ได้ค่ะค่ะ
นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็นโซนอะไรครับคุณเบนครับ
อันนี้จะเป็นโซนพวกสุขภัณฑ์ค่ะเป็นสายเป็นฝักบัวนะคะเป็นสายชำระค่ะ
สุขภัณฑ์ทั่วไป อ๋อใส่ยำลาพวกนี้อ๋อพวกนี้เป็นชิ้นเดียวมาซื้อจอดรถปุ๊บเดินลงมาถามฝักบัวอันหนึ่ง
ค่ะ เราก็สามารถพาลูกค้ามาดูด้านนี้ได้เลยค่ะค่ะ
เก็บเงิน อ๋อโอเคนี่มีราคาบอกให้อะไรให้
ใช่ค่ะ
อ๋อพูดง่ายๆพูดนี้ส่วนนี้เป็นส่วนที่ว่าเป็นชิ้นชิ้นแล้วก็เอากลับบ้านได้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อเอ๊ะผมเห็นสี เรามีผสมสีป่ะครับ
มีค่ะ
แต่ยังไม่เห็นเครื่องผสมสีเลยเดี๋ยว
อ๋อผสมสีอยู่ด้านนู้นค่ะ
อ๋ออยู่ด้านนู้นเดี๋ยวโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะ
ทีนี้เราดูตรงนี้ก่อน
ค่ะ
อ๋อโอเค เห็นมีข้างหลัง เห็นบอกว่าสินค้าชิ้นใหญ่ๆมันอยู่ตรงไหนใครมาหน้าร้านมีแต่
อ๋ออยู่ด้านในค่ะอยู่ด้านในเลยค่ะสินค้า
อ๋ออย่างนี้จะรบกวนให้พาไปดูหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูได้ค่ะ
นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูสินค้าชิ้นใหญ่กัน โอ้ยของเยอะมากเลย นี่คือชิ้นใหญ่นะครับคุณเบนครับ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้ว เห็นตรงนี้มันโล่งๆนี่คือรถ
ใช่ค่ะ
ให้รถวิ่งเข้าไป
ใช่
ลูกค้าขับมาแล้ววิ่งเข้าไปได้เลย
ใช่ค่ะสามารถแบบว่ารับสินค้าได้เลยค่ะ
พออย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมถามคุณเบนหน่อยว่า ถ้าลูกค้ามาอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาปุ๊บ เขามาซื้อขับรถมาปุ๊บเขามาซื้อตรงนี้เลยป่ะครับ
อ๋อไม่ค่ะก็คือจะติดต่อที่หน้าร้านก่อนค่ะ
อ๋อติดต่อหน้าร้านก่อนคือมาติดต่อหน้าร้านจ่ายเงินเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือให้ลูกค้า บอกสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ใช่ไหมคะพนักงานหน้าร้านก็คือจะเปิดบิลทำรายการเปิดบิลแล้วก็ให้ผู้ที่เป็นคนขึ้นของให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อพูดง่ายๆคือมาติดต่อหน้าร้านเอาอะไรแจ้งเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ชำระเงินเรียบร้อย
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยก็เจ้าที่เราก็จะบอกว่าขับรถมาด้านหลังนะจะมีคนของให้อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็บริการ
ค่ะ
มีการบริการจัดของขึ้นรถให้
ใช่ค่ะ
ไปดูโรงงานดูข้างหน้าแล้ว ดูโกดังแล้วเดี๋ยวนี้เราไปดู back office คือข้างในออฟฟิศ ว่าเขาทำงานยังไงใช้ระบบ แบบไหนอ่ะเดี๋ยวมาเลยครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ ทีนี้มาถามขอถามนิดนึงครับว่าตอนนี้เหมือนกับว่าข้างหน้าเนี่ย เขารับลูกค้าเห็นเขาเป็นเขาเรียกเป็น front office หรือหน้าร้าน
ค่ะ
ลูกค้ามาเขาติดต่อ ต่างๆแต่เขาไม่ได้มายุ่งกับเรา
ค่ะ
ฉะนั้นหน้าที่หลักๆของเราที่เป็น back office เนี่ยปกติหน้าที่เราคืออะไรครับลองแนะนำนิดนึง
ก็คือ ดูแลสินค้าตัดสต็อกสินค้า
เราต้องสินค้า
ใช่ค่ะแล้วก็มีคีย์ซื้อคีย์ขายอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไปคือแสดงว่าคีย์ซื้อคีย์ขายอีกข้างหน้าร้านมีขายแล้วของเราขายด้วย
ของเราก็คือตัดสต็อกของจากที่หน้าร้านขายอีก
อ๋อแล้วเราขายมาเราก็ตัดสต็อกก็คือ
ทีค่ะใช่ ใช่ค่ะ
คลิกเข้าระบบให้มันตัดแบบทันที
ใช่ค่ะ
นะครับคือบิลที่กำลังคีย์อยู่เนี้ยก็คือบิลที่หน้าร้านส่งเข้ามาแล้วก็มีเขาตัดเข้าระบบเพื่อความแม่นยำ
ใช่ค่ะ
การพลาดถ้าเกิดให้เขาทำโดยตรงแล้วแก็บผิดพลาดการแก้ไขมันก็จะยุ่งยาก
ใช่ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เป็น center เขาเรียกเป็น Big Data เป็น center ที่คุมโดยแท้จริง
ค่ะ
ทุกอย่างต้องมาตรงนี้นี่พูดง่ายคือตรงนี้เป็นศูนย์กลางทั้งหมดเลย นะครับ
ค่ะ
น้องๆทำงานเนี่ยตอนนี้คือติดปัญหาอะไรด้านโปรแกรมไหม
หมายถึงนะตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ความคล่องแล้วก็ติด
คือโปรแกรมค่อนข้างรองรับกับพนักงานใหม่ๆด้วยหมายถึงว่าโปรแกรมมันไม่ได้ซับซ้อนมากอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
สำหรับพนักงานที่ไม่มีความเชี่ยวชาญเนี้ยก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้เลยอะค่ะ
อื ม
ค่ะใช่คือคนใหม่ก็สามารถทำได้เลยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ โอเคเขาถือว่าเอาสามารถมาใช้เป็นเครื่องมือทำงานได้
ใช่
นะช่วย ซื้อช่วยขายช่วยคุมสต็อก
ค่ะ
การตัดเราตัดด้วยไหมฮะด้านการเงิน บัญชีคือตัดหนี้เรามีขายส่งขายเครดิต
ใช่ค่ะ
เราก็ตัดในระบบ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าของทีมคุณเบนเป็นคนตัดทั้งหมดไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตัดหนี้ออกบิลบอกวางบิลอะไรต่างๆอ๋อ
ใช่ค่ะชำระอะไรทั้งหมดค่ะค่ะ
แต่เรื่องการทำเรื่องภาษีปลายทางคือเจ๊ดู
ค่ะดูแลอีกทีค่ะ
อ๋อโอเคโอเคครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นส่วนของ center
เราก็จะแบ่งงานกันค่อนข้างชัดเจนด้านค้าส่งด้านซื้อด้านขายด้านตัดสต็อกเนี้ยค่ะค่ะ
ครับ ครับ ก็คือครบถ้วนนะครับนี่คือยังเห็นอย่างคือเราไม่ได้เป็นแบบถ้าขาปลีกเยอะๆมันจะวุ่นวาย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เราเน้นส่งเจ๊บอกเน้นส่งแต่มีปลีกบ้าง
ค่ะ
นะครับถ้าปลีกเนี่ยคือเราไม่ได้ใช้ POS เราใช้ระบบเราเน้นคือธุรกิจเราคือเอโฮมวัสดุก่อสร้างก็คือเน้นเป็นงานขายส่ง 80% ขายส่งถูกต้องไหมฮะ
ค่ะเพราะว่าขายส่งเราออกบิลจากคอมพิวเตอร์เลยค่ะหมายถึงว่าเราตัดสต็อกสินค้าณตอนนั้นเลยค่ะ
อืม ครับครับอืมโอเค นะฮะ วันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนการถามไปเยอะเลย
ค่ะ
คุณเบนก็ตอบให้ทุกอย่างตั้งแต่ตอนที่พาเดินนะครับก็ถามทุกอย่างก็ตอบได้ละเอียดนะครับก็วันนี้ก็ มาแล้วก็ได้ข้อมูลไปเพื่อไปประกอบแล้วก็ คนที่เขาเห็นคลิปนี้ก็อาจจะได้รับประโยชน์ในการใช้ระบบมาควบคุมให้มันเข้าระบบแล้วก็ บริษัทก็ได้เรื่องของการนำประโยชน์นี้เอาไปพัฒนาโปรแกรม
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณคุณเบนมาก
ค่ะค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วย นะครับขอบคุณทุกคนมากโอเค